สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนนะครับ การอัปเดต และก็ตรวจสอบแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ สำหรับ Android TV นะครับ ว่ามีแอปตัวไหน ที่เราควรจะกดอัปเดตเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของมันให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Play Store นะฮะ บนไอคอน ที่หน้าจอนะครับ เข้าไปที่ Google Play Store นะฮะ ครับจากนั้นกดลูกศรขึ้นนะครับที่รีโมทนะฮะแล้วเลื่อนไปทางด้านขวานะครับ นะฮะเลือกไปที่ เป็นไอคอนที่เราล็อกอินชื่อของเราไว้นะฮะ นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ Manage App and Game นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ ครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นหน้าของการอัปเดตนะฮะ เห็นไหมฮะว่าจะมีแอปพลิเคชันที่รออัปเดตอยู่ 6 แอปพลิเคชันนะครับ ให้เรากดโอเคเข้าไปดูเพื่อตรวจสอบนะครับ ครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันที่เรายังค้างการอัปเดตอยู่นะครับ อยู่ 6 แอปพลิเคชันนะครับ นะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่เราเพิ่งอัปเดตไปนะฮะ อันนี้เราสามารถเลือกอัปเดตเป็นเฉพาะแต่ละแอปพลิเคชันก็ได้ที่เราต้องการนะครับ หรือว่าเราจะเลือกอัปเดต ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ก็คือเลือกที่อัปเดต all นะครับ ครับ อันนี้ก็ควรจะอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน ที่ดีนะครับของตัวเครื่องนะครับ ขอบคุณครับ